สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ ช่องแม่พรพังนวลจันทร์ค่ะ ยายนวลก็อยู่ที่สวนแล้วนะคะ ตอนเช้านี้นะคะ ตอนเช้านี้นะคะ บรรยากาศของยายนวล แกไม่มีหลังคานะคะ ตรงที่แกนอนจะแฉะมากนะคะ นี่นะคะ อืม นี่นะคะ ยายนวลจันทร์นะคะ แม่ควานจะส่องให้ดูนะคะ ตรงที่แกนอนนะคะ นี่นะคะ แกยังอยู่ที่โล่งๆอยู่เลยนะคะ นี่นะคะ ยายนวลจันทร์นะคะ อืม อยู่ที่สวนนะคะ เดี๋ยวช่วงสายๆพ่อควานก็จะเอาออกไปที่วังทะลุนะคะ นี่นะคะ ยายนวลจันทร์นะคะ อืม เดี๋ยวแม่ควานก็จะตัดให้ ทานแล้วก็ไป ทานที่ วังทะลุต่อนะคะ อืม นี่นะคะ ยายนวลจันทร์ เดี๋ยวแม่ควานจะไปเอาสับปะรดมาให้ยายนวลกินก่อนนะคะ สับปะรดก็เหลือไม่มากแล้วนะคะ สับปะรดก็เหลือต้นสองต้นนะคะ นี่นะคะ สับปะรดที่เหลือ นิดเดียวนะคะ นี่นะคะ สับปะรดของยายนวล ยายจะสร้างบ้านให้ยายนวลอยู่นะคะ ท่านผู้ชมแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ ขอให้ท่านเข้ามาช่วย ช่วย ยายนวลด้วยนะคะ ยายนวลพอมี ทุนได้สร้างบ้านให้แกอยู่นะคะ ตรงนี้ก็แฉะมากนะคะ ถ้าฝนวันไหนฝนตกแกก็ไม่ได้นอนเลยนะคะ จะแฉะมากนะคะ นี่นะคะ ยายนวลจันทร์นะคะ อายุห้าสิบสี่ปีตกงานมาจากอยุธยานะคะ นี่นะคะ ยายนวลจันทร์ของเรานะคะ นี่ก็เป็นที่บริเวณสวน ได้ตรงนี้แหละค่ะ พอที่จะอาศัย ได้บ้าง อาศัยตรงไหนขึ้นก็ตัดตรงไหน นั่นก็รอคิวไปเรื่อยๆนะคะ เรารับความ ทางได้สับปะรดด้วยนะคะ สับปะรด ก็ได้ จากแม่แม่ เอฟ ซี ช่วยเหลือ มีสับปะรดผสมผสานสะสมกันไปเราก็พอ จะได้ให้ แกได้กินบ้างนะคะ ถ้าจะเพาะแต่หญ้าไม่ทันนะคะ หญ้าจะโตไม่ทันช้างกินนะคะ นี่นะคะ แม่ควาน จะ สร้างบ้านให้ยายนวลอยู่นะคะก็ขอความเมตตาจากแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านและท่านผู้ที่เข้ามารับชมถ้ามีความเมตตาก็ช่วยคะแนนสักนิดๆหน่อยๆก็ไม่เป็นไรนะคะพอจะสะสมให้แก จะทำบ้านให้ยายนวลอยู่นะคะนี่นะคะยายนวลจันทร์ของเรานะคะ อายุก็มากแล้วนะคะ แต่ยายยังไม่มีบ้านอยู่กับเขาเลยนะคะ ตรงแกอยู่ก็จะ เป็นที่ลุ่มที่โดน นี่นะคะแกก็จะนอนอยู่แบบนี้แหละค่ะ นี่นะคะ ถ้าวันไหนฝนตกก็ดีหน่อยถ้าวันไหนฝนตกก็แบบนี้แหละค่ะนี่ นี่นะคะตรงแกนอนนะคะเป็นที่ลุ่มมากนะคะ แกจะนอนนะคะแม่ควานก็รอดินเหมือนกันนะคะแต่รถเขาก็ยังไม่ว่างค่ะเพราะว่ามันจะฝนตกเรื่อยๆนะคะ แม่ควานก็จะรอดินท่านผู้ใจบุญก็ให้ดินมาเหมือนกันนะคะท่านด็อกเตอร์ให้ดินมาห้ารถแต่แม่ควานก็รอรอรถ ที่จะขนเข้ามาแต่เขาก็รอคิวอยู่เหมือนกันนะคะ ฝนก็ตกเรื่อยๆรอคิว ฝนก็ตกมาประจำนะคะนี่ที่กกหลักของแกนะคะวันนี้แม่ควานยังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะแม่ควานเพิ่ง มานะคะ แม่ควานยังไม่ได้ทำความสะอาด เดี๋ยวให้พ่อควานทำความสะอาดนะคะ แป๊บเดียวเดี๋ยวพ่อควานก็มาทำความสะอาดแม่ควานก็จะฟันหญ้าให้แกกินอยู่นี่แล้วก็จะขนไปที่วังทะลุต่อนะคะ นี่นะคะ อืมนี่หลักนี้ไม่ ควานก็จะเอาออกเหมือนกันนะคะแต่รอรถเขาเหมือนกันนะคะนี่รอรถ รอรถเขาจะขุด ออกให้นะคะ กว่ารถเขาจะมาแม่ควานก็จะทำสแลมให้แกอยู่ก่อนนะคะไม่รู้ว่าจะวันไหนประมาณสามสี่วันนี่แหละค่ะจะทำสแลมให้แก อยู่ก่อนนะคะ นี่นะคะ แม่ยายนวลจันทร์นะคะ อืม แม่ยายนวลแม่ยายขนตายาวที่สุดเลยนะคะอยู่ในบริเวณนี้นะคะ นี่แต่ไม่รู้ว่าจะสุดในสุรินทร์หรือเปล่านะคะนี่นะคะ แม่ยายนวลจันทร์ขนตายาวนะคะ ดวงตา ดวงตาแสนจะบริสุทธิ์ซื่อใสเหลือเกินยายนวล นี่นะคะ วันนี้แกไม่เล่นไม่เล่นโคลนธรรมดาทุกวันนี้ตมจะเต็มหลังเลยนะคะวันนี้ยายไม่เล่นสงสัยยายไม่ได้นอนทั้งคืนเลยนะคะ เพราะยายไม่มีที่นอนนะคะเพราะว่ามันแฉะมากนะคะ ฝนก็ตกนะคะฝนก็ตก เมื่อวานก็ตกช่วงประมาณสี่โมงนะคะ สี่โมงเมื่อวาน เมื่อวานวันที่วันที่สามสิบนะคะตกประมาณสี่โมงนะคะ นี่สงสัยยายไม่ได้นอนนะคะวันนี้ เมื่อคืนนี้ยายจะยืนทั้งวันถ้านอนก็คงเห็น โคลนติดหลังยายแล้วแต่ยายคงไม่ได้นอนนะคะเพราะยายไม่มีที่นอนเลย เพราะ ตรงที่นอนของยายก็มีมันลุ่มนะคะ น้ำก็ขัง นี่นะคะยายนวลจันทร์นะคะ ช่วยจะช่วยสม ขอท่านแม่แม่ เอฟ ซี ท่านผู้รับชม แม่ควานจะเป็นสะพานบุญให้นะคะเพื่อสมทบ ช่วยสร้าง บ้านให้ยายนวลอยู่นะคะ ท่านผู้มีความเมตตาทุกท่านนะคะ ช่องแม่พรพังนวลจันทร์นะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามด้วยนะคะ นี่นะคะ ท่านใดจะมีความเมตตาก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ทางช่องแม่พรพังนวลจันทร์ค่ะ สักนิดหน่อยคะแนนนิดนิดหน่อยหน่อยเพื่อสะสมกันไปเพื่อจะสร้างบ้านให้ยายนวลอยู่นะคะ นี่นะคะสวนของเราที่จะสร้างบ้านให้ยายนวลอยู่นี่แหละค่ะ สักประเดี๋ยวสัก แปดเก้าโมงก็เราก็จะเอายายนวลออกไปที่วังทะลุแล้วนะคะ ยายนวลจะชอบมากเลยสับปะรด เราก็มีเงินนิดๆหน่อยๆก็ซื้อให้แกกินบ้างนะคะก็อาศัยจากท่าน ผู้ใจบุญทุกท่านที่เข้ามาช่วยเหลือก็ได้จากท่านนั่นแหละค่ะ ท่านแม่แม่ เอฟ ซี พ่อพ่อ เอฟ ซี ทั้งหลายนะคะ เข้ามาช่วยเหลือ ให้ยายนวลได้ทานทั้ง สับปะรดทั้งหญ้านะคะ สักประเดี๋ยวแม่ควานก็จะฟันหญ้าให้แกทานอีกนะคะ แล้วก็จะขนไปที่วางทะลุนะคะ ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ถ้าแม่ควานพูดผิดตกประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจ ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ